ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ พบกับดิฉันนะคะ น้องอุ้มอัยรา channel นะคะ วันนี้วันที่ สามสิบ นะคะ วันที่ สามสิบ มิถุนายนเป็นวันดีนะคะ เราก็ได้เลิกนะคะ ที่ได้อัญเชิญหลวงปู่มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้เป็นการถวายหลวงปู่นะคะ ถวายรูปเหมือนหลวงปู่นะคะ เพื่อที่จะประดิษฐานที่วัดหนองหลวงแห่งนี้นะคะ ก็ มีเอ่อ เอฟ ซี ใจดีนะคะ ที่มีโชคมีลาภนะคะ ก็อัญเชิญหลวงปู่มาค่ะ ที่อัญเชิญหลวงปู่มาเพื่อที่จะถวายที่นี่นะคะแต่ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจนะคะ คืออะไรที่หลวงปู่ตั้งใจจะให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้โดยไม่ได้ตั้งไม่ได้นัดว่าจะต้องเอามาถวายที่นั่นที่นี่หลวงปู่กำหนดแล้วนะคะ อะไรที่หลวงปู่กำหนดแล้วก็เกิดขึ้นได้เสมอนะคะ ท่านผู้ชม อืม
ก็กุ๊กบ้าเอา ก็
แต่ถ้าไอ้เกลียวเกลียวมันได้มันลื่นเนาะ อายุรูปมันลูกเอาสวงมัวตุอ้อย ลูกตามัวอ้อยเนี่ยสักเนี่ยแสบ้าน
กันทาน
เกีย
เวียด
ก็ตอน
ยังเนี่ย
เริ่ม
ตาม
อ้อยตะเกียตะจุ่มก็ไม่เมียนกระคราวคราวไกลเลย
ដេញឲ្យ មួតា យកស្ដីមួ
อ่าคนมาจากตึกจะได้บรรพบรรซากไม่พลิกประดาซากโกนเจ้าได้ทักไอ้เกลียวเกลียวมันได้มันลื่น เออเนี่ยอ้อยฮูบเฮ้ย
เนี่ย តា យកមក
ซา
អីល្អពីអ្នក យក មកក៏ មានលៀប
ติงพรบารมี เออ
លៀប
មក
ឲ្យកូនចៅក៏មាន
កើតถูกเกิดเรียบอายุวิ่งให้เจริญเกิดเบียดบันไงเกิดง่ายบันจับด้วยเก็บพัฒนาไทยตราก็สมมุติด้วยจุ่มในกองวงด้วยพระอาทิตย์
តាយាយ
อ่าอ้อยไม่ออกคนบ้านฝึกเอกเยคนตั้งตีนบ้านอาศัยเนี่ยเต้ามัว
អឺតាเจ้าที่เจ้าทาง ไม่ขอไม่รัว តាភូមិเจ้าที่ នៅនេះ
กันดูโอสุนางในโกนเจ้าอีเลย
ไม่ ស្និញ កូនចៅថា
มัว
เจ้า
ไว้
អឺ
ว่า
យក
เกียร์
តា หลวงพ่อสวง យកមកទុកឲ្យអ្នកស្រុកអ្នកស្រែ បាន បូជា
ตาอยู่เก็บเองเลย มัวเดือคนเจ้าเกียร์เด้อตาเด้อ
តា ទុកក៏ទៀប
โอ้ยจะไงเฮ้ย
អើយ
ฝากชื่อฝากดวงนะคะ เพื่อจะได้ยกดวงนะคะ เพื่อที่จะได้ยกดวงนะคะ เพื่อฝากชื่อให้กับองค์หลวงปู่สวงนะคะ เทวดาเดินดินนะคะ ท่านผู้ชม
ทำบุญมาร่วม ได้สร้างองค์หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ก็ในวันนี้ก็ขอขอบคุณ ทางเจ้าภาพครับผมแล้วก็ ในวันนี้อาจะเข้าพรรษานี้เนาะก็ได้เป็นวันดี ก็จะขอ นิมนต์หลวงปู่เนาะมาอยู่ณสถานที่นี้ เข้าพรรษาขอนิมนต์หลวงปู่ได้มาช่วยลูกหลาน ก็ขอให้ อ่า <laughs> โอเค <laughs> เขาพูดไม่ค่อยเก่งอ่า อ่าก็จะขอหลวงปู่ครับ ก็ เนาะก็ให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองเด้อหลวงตา ครับสาธุ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะมาดูหางว่าวกันนะคะท่านผู้ชม
อ่าเริ่มมาเริ่มเอาไว้ อ่าเอาให้เนาะ อีอะไรเงี้ยนี่ก็เอาอยู่ทุก ดูให้น้องทางเยี่ยมเงี้ยนี่ก็เอาอยู่
ทองเยี่ยมก็คันลูก ลูกตายเนาะ
อ๋อก็ทางทางย้ำ
อืม จะได้
คันลูกเอาสวง
อืม
หนึ่งศูนย์ห้า
อืม มันตรงกันยังวะ มันอันนี้เออ ก็ยังบอกแล้วไงเดี๋ยวมาดูตัวนี้
รวยมันนะ รับ ช่วย
คุณแม่ก็คุณแม่คุณป้านะคะกำลังนับปัจจัยนะคะเลขหางว่าวนะคะเดี๋ยวก็จะเป็นเลขมงคลนะคะท่านผู้ชมเพื่อที่จะเป็นเลขนำทางให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองพัน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
สองพัน
โอ้ยสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
โอ้สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหนึ่งพัน
เลขทูบหนึ่งศูนย์ห้า ที่จุดไว้
พันหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะค่ะ
ตรงกันเป๊ะเลย
ก็ ไปตรงกันอีกแล้วนะคะกับเลขทูบนะคะที่หลวงปู่ให้นะคะ
นี่เลยค่ะ
ค่ะใส่เลยนะคะแล้วก็ถวายหลวงปู่
พันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
สอง
สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่ง ค่ะ
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้านะคะสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์นะคะท่านผู้ชม เออแต่ไปตรงไปตรงกับเลขทูบนะคะหนึ่งไอศูนย์ห้าค่ะแต่เป็นอะไรที่บังเอิญมากนะคะเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์ใจนะคะที่จุดธูปเพื่อเป็นธูปมงคลนะคะของหลวงปู่ค่ะก็จะเป็นหนึ่งศูนย์ห้านะคะท่านผู้ชมก็มาตรงกับเลขหางว่าวนะคะก็คือสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะก็คือหนึ่งห้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมนี่ก็ให้เป็นแนวทางนะคะ
เลขทูป
อ๋อติ้งกลับยศ ยกกลับแต่ก็เอาเอาเตียน
จะบ้าเชงเลยนี่
จ้า
กระบะเชงตีเถยยัง
โอ้จะบ้าเชงเลยแมวบองปูน
เอาสวงโจร
อืม
ชัดชัดเจนเลยนะครับนี่ตัวเลข
มาอ้อยโชคอ้อยเลียบติด
เลขที่อาจารย์เอกฝันก็นี่แหละครับห้าร้อย
ค่ะ
แล้วก็ยอดก็ได้หนึ่ง ไอ้ห้าไอ้สองหนึ่งห้าศูนย์
สองพัน ห้าศูนย์
ไอ้ยะจะบ้าหรอ
ไอ้ยันเห็นไหมงงเห็นไหม
งงเลยนะงงงงทำไมเลขเอศูนย์นี่ทิ้งไม่ได้แล้วศูนย์
ทำไมเป็นเลขตัวเดียวกัน
นะอ่ะห้าศูนย์ เอาเป็นว่าเก้าห้าศูนย์ก็อย่าลืมสองแปดดีเด้อ ปู่สององค์
ย้ายมาไอไออัญเชิญหลวงปู่มาวันที่ยี่สิบแปดค่ะหัวหน้า
ยังไงก็ศูนย์หกศูนย์ห้าเลยอัญเชิญหลวงปู่มารถทะเบียนสามเก้าศูนย์หก สามเก้าศูนย์หก อัญเชิญหลวงปู่มาสององค์เลยรถคันเดียวกัน มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดใช้เวลาเดินทางระยะทางประมาณเกือบสองสามชั่วโมงกว่าจะมาถึง สนอมมาเลขบัตร
ค่ะท่านผู้ชมเราก็ได้ตัวเลขหางว่าวมาแล้วนะคะท่านผู้ชมเราได้ตัวเลขหางว่าวมาแล้วนะคะก็คือ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ก็ เดี๋ยวเราก็จะถวายกับองค์หลวงปู่นะคะเดี๋ยวเราก็ให้เป็นแนวทางนะคะแล้วก็เลขประทับร่างของหลวงปู่สวงนะคะก็คือห้าร้อยนะคะท่านผู้ชมก็คือห้าศูนย์ศูนย์หรือไม่เราก็นะคะให้เป็นเลขนำทางนะคะก็คือห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะท่านผู้ชมก็เป็นเลขตัวเดียวกันกับเลขหางว่าวพอดีนะคะก็เป็นอะไรที่น่าสันจันใจนะคะ เป็นอะไรที่น่าสัจจันใจมากนะคะท่านผู้ชมคือ เราก็ไม่ได้รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเนาะแต่เราก็ให้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมให้เป็นแนวทางซ้ายหลวงปู่สวงยิ่งให้ยิ่งได้นะคะก็คือห้าศูนย์ศูนย์กับสองหนึ่งห้าศูนย์นะคะสำหรับคลิปนี้อุ้มอัยราก็ ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก่อนที่จะจากลากันก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับอัยราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปของน้องอุ้มค่ะสวัสดีค่ะค่ะสาธุสาธุค่ะ
อ่า โอ้ต่อ
ท่านผู้ชมคะนี่เราก็เป็นรูปเหมือนของหลวงปู่สวงนะคะที่เรามาถวายนะคะใน วัดทุ่งหลวงนะคะก็คือสองสองรูปนะคะก็คือปรางยิ้มรับทรัพย์นะคะองค์ยืนนะคะแล้วก็องค์นั่งนะคะนั่งยิ้มรับทรัพย์นะคะองค์หลวงปู่นะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาตามตัวเลขให้นะคะนี่ก็เป็นว่าวนะคะกับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะที่อนุโมทนามาด้วยนะคะก็เราก็จัดถวายให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ นะคะท่านผู้ชม ค่ะ ค่ะ นะคะ อันนี้เป็นว่าวที่อาจารย์เอกนิมิตนะคะก็คือว่าวสีแดงนะคะอาจารย์เอกนิมิตนะคะอาจารย์เอกก็ได้ บูชามาถวายกับองค์หลวงปู่ที่นี่นะคะท่านผู้ชม ค่ะ อันนี้ก็ ค่ะ ก็เราก็จะมีธูปเสียงทายไว้ด้วยนะคะเป็นธูปเสียงทายองค์หลวงปู่นะคะธูปนำโชคนะคะองค์หลวงปู่สวงนะคะและรูปเหมือนหลวงปู่สวงนะคะที่มาประดิษฐ์ที่วัดหนองหลวงวัดทุ่งหลวงแห่งนี้นะคะ ค่ะนี่คือเลขนำโชคนะคะท่านผู้ชม ค่ะ ค่ะก็คือหนึ่งศูนย์ห้านะคะท่านผู้ชมหนึ่งศูนย์ห้านะคะ ค่ะก็ ขอให้ทุกผู้ชมทุกท่านนะคะมีโชคมีลาภกับเลขมงคลเลขนำโชคนะคะของหลวงปู่สวงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องอุ้มก็น้องอุ้มอัยรา channel ก็ต้องกราบลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ โชคดีมีชัยนะคะศิษย์หลวงปู่สวงทุกท่านนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ก็ขอให้ มีโชคมีลาภนะคะ ก็หลวงปู่สวงยิ่งให้ยิ่งได้นะคะท่าน ค่ะศิษย์หลวงปู่สวง ยิ่งให้ยิ่งได้ ความศรัทธาอยู่ที่ไหนบารมีเกิดที่นั่น ถ้าเราเชื่อมั่นแล้วอะไรๆก็เกิดขึ้นได้เสมอนะคะ ท่านผู้ชม ก็ สำหรับคลิปนี้ก่อนที่น้องอุ้มจะลาไปน้องอุ้มก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ให้กับน้องอุ้มอัยรา channel ด้วยนะคะ ขอให้คุณพระคุณหลวงปู่สวง คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณบิดามารดา
เอามาเด้อโฮบายเด้อโจโฮบายโฮ
ปกปักรักษาเอฟ
มาเด้อ
ซี แฟนช่องให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะ สวัสดีจ้า ค่ะ
จำเดือนนี้เนี่ยหน่วยหลอดตีนหัวห้อยน้ำ
ค่ะอาจารย์เอกก็ถวายเครื่องดื่มหลวงปู่สวงนะคะ ท่านผู้ชม ได้เลขอะไรคะอาจารย์
อ่า
โอ้ย
อันนี้ก็หนึ่งศูนย์สอง ตรงกับเลขทูบครับ
ค่ะ
เออนี่ตรงกับเลขจริงไหม
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
จ้า
สองไม่ใช่บ่ สอง
ศูนย์
หนึ่งศูนย์สองไปดูดี
ไม่รู้อะเลขห้าหรือเลขสองไม่รู้
ๆสองสอง
ค่ะ
นี่ก็ตรงกันหมดอ่ะสองศูนย์ นะตรงกันไหม
อันนี้เป็นหนึ่งศูนย์สองนะคะ หนึ่งศูนย์สองนะคะท่านผู้ชม ค่ะอันนี้เป็น ที่
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีกับเลขมงคลของหลวงปู่นะคะฝาเครื่องดื่มของหลวงปู่นะคะก็คือหนึ่งศูนย์สองนะคะแล้วก็เลขธูปของหลวงปู่นะคะเลขเลขนำโชคนะคะธูปนำโชคนะคะธูปมงคลก็คือ หนึ่งศูนย์ห้านะคะก็ ไอยราก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะจ๊ะสวัสดีจ้า